เออนี่ไงห้าห้าแล้วห้าห้าแล้วโอเคโอเคไปไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
แต่นะ ไอ พีเอส mode มันกดอะไรวะ พี เอส mode มันกดอะไรวะ
โอเค
ครบแล้วครบแล้วครบแล้วไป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 เถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกอาชีพก่อน
อ้าวอ๋ออาชีพอาชีพเออวะ
โตยิม third person มันกดอะไรวะ
เลือกแล้ว ครับ
ฮะกดที่อะไรกด เอฟ ห้า ไง
กด เอฟ ห้า
เออกดหน้าในหน้าเว็บเบราว์เซอร์
อ่ะเลือกอาชีพ เลือกแล้วนี่หว่ามันขึ้นมันขึ้นบอกเลือกทุกคนละโอเค
กูจะดูว่ามันเป็น skin อะไรไง
แล้วมันจะ refresh เออ
ไม่ไม่ไม่ไอ skin นี้รู้สึกมันตอนมันปรับพลอยตัวนี้มามันเลยปรับเป็นไอนี่เป็น default
ถ้า
เออ
ถ้าสมมติไม่ได้ใส่อะไรอะมันจะ random สองอัน
เป็น random สองอันให้เออ
ก็ใช่ไงก็มันก็ได้ไอ้นี่มาไง
แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่จะได้อเล็กมากกว่าสตีฟ
ใช่สตีฟมันของ rare ไปแล้วเดี๋ยวนี้
โอเค battle มาสายธนูอะครับ
คิดถึงสตีฟสัตว์อะ
แต่แม่งไม่ได้เล่นนานเท่าไหร่จำไม่ได้
แต่ skin สตีฟได้ไหมเฮียเดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บ
โอเค
สตีฟจ็อบส์นะ
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้ากันละอ่า
พวกพวกสเปคจะจะอยู่ตรงกลางไหม
อย่าอย่า
แน่นอนดิ
บินออกหน่อยบินออกหน่อย
แน่นอนดิ
โอเค
แน่นอน
บินออกบินออก
เออแน่นอนดิ
มัน
ไอ้บ้า
มันสู้ทีมตัวเองไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมโอเคเยี่ยม
แน่นอนดิย้ายเอาแล้วนะฮะตอนนี้เลบี้ยึดป้อมซ้ายนะฮะซ้ายเฮียอะไรล่ะป้อมขวา
ผมเออขวาขวาเขาขวาเขาขวาเขา
ซ้ายใครซ้ายใคร
เออ
เนี่ยมากองกันนิดละ
โอ้เขายึดกันสามคนครับมันไม่ใช่ลีกนะ
มันซ้ายเราไงมันขวาเขา
โอเค
ฮัลโหล
เออ
รับสมัครจอแคสเตอร์
นะแล้วก็ตอนนี้นะฮะเอ่อเอเธอร์ลิสนะฮะก็ยังคงเอ่อเออเออช่างมันเถอะเดี๋ยวมัน
โอเคเรียบร้อย
เขาทำเอเขา
การเกิด เกิดการ snipe ช่างแม่งเถอะ
ยากไหมไม่ยากแต่เดี๋ยวค่อยทำ
เอาละนะฮะตอนนี้
ยังไม่ได้ทำเลยฮะ
โอเค
นะเลบี้ขึ้นกลางนะฮะรู้สึกจะเป็น
นะจุดจุดนี้เอเธอร์ลินได้ยึด
โอเคประเด็นมามา
easy เกมนะฮะ
ดู save tower โอเคไม่ได้นะครับงานนี้
โอ้
อ้าว
ต้องเราเอา center กันนะครับ
ดีไม่ไม่กลัวเขา snipe stream บ้าง
ฮะโหจะเหลืออะไรเฮียอยู่กันหมดเนี่ย
จะ snipe ทำไมอ่ะก็ดูคนในทีเอสดิ
เอาแล้วนะตอนนี้เอเธอร์ได้ป้อม
มา
ห้าคนเนี่ย
ซ้ายไปแล้วนะฮะซ้ายเออซ้ายใครเออป้อมขวาเขานะฮะ
เอาละครับ เอาละครับเลวี่ยึดสองป้อมแล้วนะฮะ
มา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 
เออ
ผมเปิดของเล่นก่อน
ไปของเล่นมา
อ๋อ
โอเค
ของเล่นนะ
อันนี้พี่วี nerf ไอ ไอแลนด์แล้วใช่ไหม
เจ๊
เนิบแล้วเนิบแล้ว
ตั้งแต่อยู่กับ Microsoft ไปเฮียเปลี่ยนหน้าใหม่
โหดว่ะ
โอเคมา
Minecraft ดอท เน็ต ไอ้เหี้ย
ป่ะไปพาเลสนะครับซื้อของนะครับ
ทำไม ไปลองลองไฮแลนด์คนเดียวเหี้ยโคตรเวอร์
เออไม่แต่พูดถึงว่ากูไม่ได้เข้า Minecraft ดอท เน็ต มานานแล้วไอ้เหี้ยปกติก็เข้า
support tank
account dot mojang dot com อย่างเดียวเลย
โอเคมัน มันมันต้องใช้หนึ่งเวลอะครับ
ตอนนี้ตรงกลางเหมือนจะนัวกันนะฮะ
หนู
ตัว
ยังเป็นหมาอ่อนแอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาสเกลนั่นแหละครับ
ไอ้บ้านั่นมันอืมจำชื่อไม่ได้
โอเค
มีคนนึงขึ้นมาเฝ้าข้างบนแล้วฮะ
ก็เข้าเหี้ยแล้วโปรไฟล์ปะ
เอาละครับแล้วก็อ้าวเขาเขาจะตีกันแต่พวกเดียวกัน
โอเค
เฟลิฟอยเฟลิฟอย
เอ้ยนี่ไง
อืมคราวนี้ไม่มีใครยึด เออเลบี้เลยฮะ
โอเค
ไม่มีเลย
เยี่ยมหนึ่งเวลอะครับไปเอาดาบอะครับแล้วคราวนี้นะครับก็บวกเลยนะครับ
มาฟาร์มอยู่ บ้านกันหมดนะฮะอันนี้แบบได้ฝั่งไล่ยิงตรงบ้านนี่แบบ เละแน่ เอาละฮะเอาละครับมีการ snipe เกิดขึ้นแล้วฮะ
โอเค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 
snipe นะฮะ
การ snipe เกิดขึ้นนะ
รู้สึกจะเป็น Windwalker นะฮะอ้าวโดนไป ละกลางหัวนัดหนึ่ง
snipe stream เอาไม่ใช่
อันนั้น snipe
มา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 
เอานะ
เอาละครับ snipe สู้กันแล้วฮะ
เหมือนเกมนี้เลบี้จะโคตร easy เลยนะครับ
เฮ้ยนี่ไงโอ้
ไม่ยอม ครับ
Choose player model classic สตีฟ
นี่
คลาสสิกสตีฟอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ Minecraft ยังดึง skin แบบเดิมได้อยู่ปะวะ
ได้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 
มา ไม่ยอมครับ
เอาละครับมีคน snipe เอ้ยมีคนเข้าไปยึดป้อมแล้วครับ
ไอ้เหี้ยลืม ลืมลิงก์
เอาละฮะเขายึดแล้วครับเอเธอร์เอเธอร์ยึดแล้ว
โอเค
แล้วยังไง
เรียบร้อย
ก็
ยังไงฮะตอนนี้สกอร์นะฮะก็ยังนำอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ
ตัวเดียวกันแล้วจะตีกันทำไมผมไม่เข้าใจ
ไม่รู้จะพูดทำไมนะฮะ ป้อมปืนก็ยังเหงานะฮะยังไม่มีใครขึ้น
ครับ
เอาละครับ
เออเขาก็แปลกเลยนะทีมเอเธอร์
โอเค
ทำไมอ่ะ
นะฮะ
อุ้ย
เอเธอร์แปลกดีฟาร์มก่อน
แต่เขาไม่ได้แปลกหรอกจริงๆมันเป็น
แย่งกันฟาร์มก่อน
basic อยู่แล้วมันต้อง
เนี่ยแล้วก็โดนเลยโดนโดนเลบี้ฆ่าเละเลยนะฮะยับเลย
เขาใส่ ไม่เขาเขาสาย late game
เรียบร้อย
โอเคไปไป
สาย late game
ไปไป
อ๋อเขาแบบรอสี่ร้อย
ใช่เขา
เออ
ก่อนใช่ปะ
สายฟาร์มไง
เอาละครับ
สาย
Stardew Valley ไงไม่
เอ็ด
เอาละเลบี้
เคยชื่อ
disable tower ครบแล้วนะฮะตอนนี้
เบบี้คุม tower ครบสามแล้ว
เอาละครับ
มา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 ไม่ยอมนะครับยอมไม่ได้ครับ
เอเธอร์กำลังนำนะฮะ เอ้ยเลบี้
รู้สึกเหมือน
เลบี้เลบี้กำลังนำ
เลบี้นี้จะเน้นไล่ฆ่าเพื่ออาเวลนะฮะ
ครับ ตอนนี้มีการแก้แค้นแล้วฮะได้แล้วฮะเอาคืนได้หนึ่งแล้วก็โดนสไนครับ
มีคนถามระบบข้อมูลการเล่นของเกมนี้อีกรอบอะ
เกมนี้นี่คือไงฮะคลิกซ้ายฮะต่อยต่อยต้นไม้
วอ
ที่ขวาเดินฮะ
ขวาเดินกด
ที่ขวา
คลิก ขวาเดินนะฮะกดดีเปลี่ยนสีผมไอสัตว์
R reload ไอ้ยกด
โอ
อืม
บ้า
เค
มาแล้วแทงแทงใช่แทงหรือเปล่าไม่ใช่นี่หว่า เป็น น่าจะเป็น Elementalist นะฮะเอาละครับยึดคืนแล้วครับ
เอเลเมนทัลิส
เลบี้ยึดคืนแล้วครับเลบี้ยึดคืน
เอเลเมนทัลิส
อย่าลืมขึ้นวิสาสามนะฮะตัว spell นะฮะกับคลิกแคส
เออ ฟูคอนเนี่ยฟูคอน
ฟูคอนด้วยนะฮะใส่อนิมัตนะฮะ
ไปบ้า
เอาละครับเลบี้ยึดได้แล้วฮะ แทงรู้สึกแทงเลบี้นี่จะเอ่อยืน
อือฮึ
เฮ้ย
นิ่งเลยนะ
เฮ้ยเรามี skin นี่คนนี้อยู่อ่ะ
ฮะ
ใช้ดีไหมเนี่ย
อะไรวะ
นี่คนไหน คนนี้นะหัวสีฟ้านะ
เออ
วิคุงกันนะไม่ใช่
เดี๋ยวเรียกไม่ใช่
เออ
เอาละฮะ
อยู่ไหนวะ
โอเค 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 สแปม
ตอนนี้ฝั่งคนฝั่งเอเธอร์ไปออกันอยู่ด้านหน้าของป้อมกลางนะฮะแล้วก็คนเลบี้เชือดคนเอเธอร์ครับเอาจับกันแล้วฮะเอาละครับนัวกันแล้วครับ
อันนี้ไม่ left your tower ครับ มา
นัวกันแล้วฮะ เอ่อแท้งตอนนี้ recharge ตัวเองอยู่นะฮะแท้งเลบี้เข้าไปยึดป้อมแล้วนะฮะ จะได้สามป้อมไหมจะได้สามป้อมไหมเอเธอร์มาเติมแล้วครับเอเธอร์มาเติมแล้ว เอาละครับเอเธอร์ยิงธนูพยายามยิงธนูใส่นะฮะแต่แท้งกันอยู่นะฮะ
โอเค
แท้งทำหน้าที่ได้ดีมากครับเอาเอาโล่กันธนูให้นะฮะนั่นเรียบร้อยยึดได้สามป้อมแล้วนะฮะ
เออนี่ไงเรามี skin นี้อยู่เจอละ
โอเค
เอาละฮะ
ตอนนี้แต้มเลบี้นำไปเป็นสามร้อยแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
นะครับนำ
นะฮะ
ยังไง
โด่งเลยฮะ
จะเป็น easy game สำหรับเลบี้อีกหรือไม่นะ
แน่นอน
<laughs> ไม่แน่ถ้าเอเธอร์ฟาร์มทันนะถ้าเอเธอร์ฟาร์มทัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
โอเคฟาร์ม
ถ้าเราอัพ skin เลบี้เข้าไปมันจะแปลงให้เปล่าวะ
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่เผื่อ up
แปลงให้
แต่
skin เก่า
แปลงให้แปลงให้แปลงให้
เผื่อ up skin
เดี๋ยวฮิวก่อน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 
ของเก่าแปลงให้
เอ้นี่นี่ Minecraft เขาแอดมินมาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
อ่ะทำไมครับ
ลูกธนูแปะเป็นตัวเลย
ลูกธนูปักเต็มเลย
นะฮะ
เอาละครับ
แหม
ตอนนี้ Aether disable เอ่อสองเสาของเลบี้แล้วนะฮะ
ตอนนี้อ้าวเสากลางยังไงครับยังตึงนะฮะ
Disable มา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 
เสาเสากลางเสากลางมีอ้าวเซเวียมีคนออกเซเวีย
เสากลาง
โอเค
แล้วครับเรียบร้อยฮะ มีคนออกเซเวียแล้วฮะ
อ้าว
เซเวียโหดแล้วฮะ
นะฮะเซเวียฟาร์มได้เกาะแล้วนะครับผม
ได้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 เก็บก่อน
ใช่ครับเซเวียฟาร์มได้ก่อนแล้วนะฮะ
โดนสะท้อน damage นะฮะ
เซเวียคือเป็นแท้งนะฮะที่จะสะท้อน
โอ้
damage ใส่ฝั่งตรงข้ามนะฮะสะท้อนได้ทุกรูปแบบนะฮะ ดังนั้นเซเวียมีหน้าที่คือยืนคุมเสาอย่างเดียว
เพราะฉะนั้นเทเซเวียมีหน้าที่นะฮะยืนถือเดินถือโล่โง่ๆฮะ
โอเคเรียบร้อย
ถือโลโง่ๆคุมเสาอย่างเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ออกของปุ๊บแล้ว
ไม่ใช่
โอ้ยโอเคตรงนั้นมีมีคนเดี๋ยวเราไปช่วย
หานะเพื่อให้เล่น regen
นั่นครับเซเวียยึดอีกเสาแล้วเซเวียโคตรเก่งอ่ะ
ดีกว่าไปช่วยหนุน ช่วยหนุน
เอาแล้วนะฮะจะเรียกว่าเป็น comeback สำหรับเอเทอร์ลินหรือไม่นะฮะ
นั่นนะครับเยี่ยม
เขาเขาใส่ late game หรือเปล่าฮะแม่
อ้าว ยังไงครับตอนนี้สามสาวกลับ
เอาละครับ battle กันแล้วฮะ
มาแล้ว
เอาละครับ เอาละฮะ
นะฮะนี่เรา
โอเค
อ้าวอ้าว
พร้อม อัน นั่นเอา
เฮ้ยนั่น
แอบ
โดน
โหดจังวะ
เข้าหาเลบี้นะฮะ
โดนโดนพิษโดนพิษแทงโดนลุมครับแทงโดนมีคนมาช่วยแล้ว
ตอนนี้เลบี้ยังช้อปปิ้งกันอยู่นะฮะ
โอเค
เฮฟวี่ช้อปปิ้ง
ฉันเป็นจะปิ้งอยู่นะ
การช้อปปิ้งเกิดขึ้น
เอาละครับแทงแทงพยายามต่อสู้สุดฝีมือนะฮะแต่แทง
มีการช้อปปิ้งเกิดขึ้นนะฮะ
โอเคโอเค
ไม่ใช่เสา แทงไม่ใช่เสา เขาถอยแล้วฮะ ถอยแล้วครับ
อ้าวมี
เอา
แต่แทง
คนออก
มีคนออกเกมครับอ้าว
ชึบนั่นนะครับ
อ้าวอ้าวอ้าวสี่ห้าสี่
เกิดอะไรขึ้น
อ้าว
ห้าบีซี
อ้าวอ้าวสี่ห้าครับสี่ห้าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
อ้าวเลดควิดนะฮะ
ไม่มีพอสเลยนะ
โอเคเราหนีก่อน
มาแล้วครับเขากลับมาแล้ว
ปึ๊บ
กลับมาแล้ว
กลับมาฝั่งเราแล้วครับ
จะขอทำเอาหนึ่งชั้นทีก็ไม่ได้นะฮะ
เออขอทำเอาไอ้พักไปยืนอะไรนะ
เอาละครับ
กินนะครับ
มัน
โอเคเรายังมีโอกาสนะครับ
ตอนนี้เลบี้ยึด เสาอยู่นะฮะจริงๆยึดคนเดียวก็พอนะฮะบอกเลย
เอาแล้วนะเลบี้กำลังยึดเสา ไม่ใช่ Battlefield นะฮะที่ยึดหลายคนจะได้เร็วขึ้น
Archer
ไอพี่พี่เปิด whitelist อยู่ปะ
โอเค Archer ครับ
เอ่อปิดปิดไว้อยู่ครับ
อ่ะปิด whitelist อ่ะ
ไปอยู่
นะฮะปิดไม่ให้ใครไม่ให้เข้าไง
นี่ใครจะ อ๋อ
โอเค
อ๋อมา reskin
อ๋อโอเค ไม่แต่เราแอดดีแล้วเข้าได้
Sharpshooter Arrow Poison นะครับ
เอาละครับตอนนี้ ฝั่ง
มาครับ
เลบี้ฝั่งเลบี้ยึดคืนแล้วนะฮะ เอเธอร์จะพลิกเกมได้หรือไม่ นะฮะ
โอเคหนึ่งเวลครับ
ตกไปทางนี้
อะไรพาราบ้านตกรถถัง
Your team have captured middle tower ครับโอเคเราได้ทีม
เธอเอเธอร์ทำอะไรอยู่ครับเอเธอร์ทำอะไรอยู่เอเธอร์เอาเอาเอเธอร์มายึดคืนแล้วฮะเอาแทงมายึดครับ
middle คืนนะ แทงมายึดโอเค
เอาละฮะยึดได้แล้วครับนั่นโดนสับแล้วครับโดนสับแล้ว อ้าวอ้าวตาย
มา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 
เอาละฮะ เอาละครับตอนนี้เหมือนจะมีคนน่าจะเป็นเอ่อ น่าจะเป็นไฮแลนเดอร์นะกำลังไล่สับ Elementalist อยู่นะ
อือหือ
เอเลนี่วิ่งอย่างเดียว
โอเค
เอาละครับ
เอเลไม่ได้ฟูคอนนะเอาไม่ใช่
เอาละครับตอนนี้เลบี้ยึดเสากลาง
ว่าแต่ ว่าไปเกาะสะท้อนเซเวียตอนนี้นี่เท่าไหร่แล้วนี่
นั่นดิ
ในราคาเท่าไหร่
เฮ้ยเดี๋ยวนี่นี่ตรงกลางตรงกลางนี่ครับโอ้โห
โอเค
ก็
โอ้โห
กลับมาก่อน
ห้าเวลเหมือนเดิมเนี่ย
สะท้อนสองคนว่ะ
เอาแล้วเอาแล้วครับอุ้ยนั่นแทงล้มไปคนหนึ่งแล้ว
อ้าว
โอเคเอาแล้ว
สวยงามนะฮะ
แทงตีแทง
แทงตีกับแทงนะฮะจริงๆมัน
แทงตีกับแทงนะ
เฮ้ย
มัน
เขา
บันเทิง
สูสีกันมากอะ
รอ
พุทแทงอินเดอะมอล
บันเทิง
พุทแทงที่หัว
เขารอแต้มสี่ร้อยแล้วเขาค่อยกลับมาบวกจริงว่ะ
โอ้ โอ้
เอาละครับ
โอเคเกมนี้มันต้องใกล้กันแน่ๆเลย
ตอนนี้ เขากำลังไปยึดเสานะฮะแต่ว่ามีมีคนกันไว้อยู่นะฮะ
แต่จะทันไหมเนี่ย
บอสเลนบายสเกลตันสด
เออวอสเลนไบสเกตันคิง
โอเคเอากลับมาครับ
disable disable เสาเลบี้เสาหนึ่งนะฮะ
เอาแล้วยังไงครับ
เอาละครับเอ้ย
เลบี้วิ่งมาเนียนๆนะฮะ
เลบี้วิ่งมาเนียนๆยึดมีสิ่งเสาของฝั่งเอเธอร์นะฮะ
เสากลางนะฮะ เอาแล้วนะครับ
อุ้ย
เอาละครับ
ทำไมแทงแทงอย่างนี้ทำไมมันแรงดูโอพีโอพี
สเกลมันถือดาบมันโหดไว้
ไม่ไม่โอ
เออ
พี ไม่ โอ พี
ไม่แต่จริงๆถ้า
เฮ้ยแต่แทงกับแทงสู้กันละ
เอเวียได้สะท้อนมาแล้วมันก็เริ่มโอแล้วนะ
นะฮะ
หนึ่ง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 นี้อย่าว่าตีกันแทบไม่เข้า
โอเค
เอาละฮะตอนนี้
ตอนนี้เรา disable เสาไปแล้วครับ
ทุกเสาหรือเปล่าสองเสาแล้วนะฮะ
ยึดสอง
สองนะครับแล้วก็ disable อันนั้นนะครับ
ต้องไอ้นี่ กาเดียเกอร์ไกเดอร์ไอ้กาเดียเตอร์ที่ปรับไปก่อนก่อนจะปรับล่าสุดอะแม่งวันพัน
อ๋อ
โอ
ฮัล
แมน
เค
โหล
สวัสดีครับ
กาเดเตอร์มี
น้ำแตก
ไอ
อ้าว
อ้าวสวัสดีน้ำตกน้ำตก
ผมมาช้าไปอีกแล้วป่ะนี่
ใช่
อันนี้ใกล้แล้วครับ
กาเดเตอร์
เข้ามาโหมด spectator
สเปกเตอร์กันอยู่
มีเป็นดาบ
ก็ได้นะ
หมดนั่นแหละ
สองมือแล้วนะฮะ
พี่ต้องขยายทีมแล้วแหละจังหวะนี้
โอ้โห
ฮะอะไรสิบสิบ
สิบสิบ สิบสิบ
ที่มีสิบ วี เอส สิบมีเฮีย
โดโต้ map อะสิบสิบ
เอาละฮะ
อือฮึ disable ครับ
ทำไมมีแต่คน
เสียใจ
ไปดูคอนจูริงวะ
ไป ไปดู
เอาละครับตอนนี้
ตอนจบมีคนตายเว้ย
เลบี้คะแนนหยุดอยู่กับที่นะฮะและ
โอเค
เอาแล้ว
โดนเอเธอร์ยึดเสาอยู่นะครับ
พาราพารา
อ่ะ
พาราใครตาย
เอาแล้ว
โอเคเอาแล้ว
ใครตายว่าคนดูตายไหมออกคาโล
เอาแล้วนะฮะเพียงแค่แปดแต้มฮะ
เฮ้ยเลบี้กำลังยึดเสากลางนะฮะอีกแค่แปดแต้มเท่านั้นอีกแค่แปดแต้ม
เอาแต่เสากลางแต่เสากลางนะฮะ
แต่แต่ disable ครับจับ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
disable ครับ
เอาละครับ
เอาแล้วนะฮะ
อ้าว
แล้วนะฮะ
เกมพลิกว่ะ
สามสี่เก้าห้า
โอ้ยโอเค
ห้า
เก้าหก
โอ้ไม่ทันแล้ว
นะฮะ
เจ็ด
ไม่ทันแล้วนะฮะไม่ทันแล้วครับ
ยืนใกล้ๆเนี่ย
เรียบร้อย
ไม่ทันนะครับไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทันนะครับเรียบร้อยครับ
ไม่ทัน จี จี
เลบี้เป็นฝ่ายชนะนะฮะ ใช้ได้ใช้ได้ยอดเยี่ยมน้ำตกมาเล่นไหม
อ้าวพี่ไม่เล่นเหรอ
ไม่ add ได้
ไม่พี่บี้เขา spectator แล้วก็ภาค
add เข้ามาดูได้ add เข้ามาดูได้
ก็ตอนนี้ทุกคนใน ที เอส
เป็น shoutcaster อยู่
สเปคหมดเลย
อ๋อ
เออ
สเปคกันหมดเลย
ใช่ให้เด็กเล่นกัน
สเปคนี่กี่กิกอะ
อือฮึ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ใช่
ตอนนี้ก็
มาแล้ว
สามสองกิกอะ
แย่แล้ว แย่แล้วบุกมาแล้ว
เดี๋ยว
มาแล้วเขามาแล้วอ่ะ
อืม
อ่า
เออ
โอเค
Player has become spectator
ยังเข้าเกมไม่ได้เลยพี่
น้ำตกจะเล่นเปล่า
ใครชื่อ Player
เออ add แล้ว add แล้ว add แล้ว
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว